So back to what I was saying. Could be us.
สวัสดีครับพบกับเพจTuneByAumครับวันนี้มาส่งงานเวฟ110ลูก53ทำเต็มระบบนะครับ ส่งงาน remap เดินหอบอย่างเดียวนะครับมามีสติกเกอร์แจกด้วยนะครับ ครับมาฟังเสียงท่อกัน ครับคันนี้ทำไฟออกท่อเลยนะครับไม่รู้จะออกไหม ครับประมาณนี้นะครับ โอเคสนใจติดต่อได้นะครับเพจTuneByAumครับขอบคุณครับ